แต่วันนี้หนูขอจัดเต็มเลยมันเหมือนมันเคาะเข้ามาในสมองบอกว่าโมจิโมจิต้องการความเจ็บปวดต้องการความเจ็บปวดเอาจริงๆหน้าหนูไม่ได้ทำมา6
อ่า
เดือน
ค่ะอืม
วันนี้เราจะมาอัปเดตหน่อยว่าส่วนไหนที่ควรจะยุบเข้าไปดึงขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้
เออ
ชิงสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับโมนะคะวันนี้เรามาเมกะบางนาบอกเลยว่ามาไกลมากเพราะว่าวันนี้เรามีนัดกับคุณหมอออยไม่งั้นไม่ถ่อมาถึงนี่แน่นอนเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาไขข้อข้องใจกรอบหน้าของโมเพราะคนส่วนมากเนี่ยเวลาเจอโมก็จะถามว่าทำไมกรอบหน้าชัดจังทำอะไรวันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับหน้าจึ้งกรอบหน้าชัดตึงโบแบบนี้วันนี้นะคะไปกับคุณหมอออยที่รมย์รวินท์กันค่ะ
พี่หมอพาสวย
อยู่กับคุณหมอออยแล้วนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ
ตัวเป็นๆค่ะมาถึงเมกะบางนาก็เพราะว่าคุณหมอเลยนะคะ
<laughs> เอออุตส่าห์มาดูสิ
บอกเลยว่าวันนี้เรามี plan ที่จะมาเก็บรายละเอียดของกรอบหน้าแต่จะบอกว่าที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าเขามีโปรแกรมที่เรียกว่า
อืม ค่ะ อ่า
liftingselect ถูกต้องใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่าใช่เลยค่ะ
คือปกติที่โมดูแลที่เนี่ยคุณหมอออยเนี่ยจะเป็นคุณหมอที่จับหน้าโมมาโดยตลอดนะแล้วก็จะเป็นคนวางแผนโดยการวินิจฉัยจากกรอบหน้าแล้วก็รวมถึงเขาเรียกว่าอะไรกระดูกโครงหน้าเลย
อ่า อืมอืมอืม ใช่กระดูกโครงหน้า
เพราะว่า liftingselect เนี่ยเริ่มจาก1เลยนะคะคือแก้ปัญหาโครงหน้า2เพิ่มมิติของใบหน้า
อืม
และ3 นะคะเก็บรายละเอียดนะคะริ้วรอยของใบหน้าถูกต้องใช่ไหม
เยี่ยม ใช่ มันจะแก้แบบว่าเรียกว่าไม่ใช่มิติเดียว มันคือการดูแลทุกมิติ
ถูกต้องค่ะ
ว่าง่ายๆคนเราแบบจะดูสวยแบบเป็นธรรมชาติ คือนี่ถึงจะไม่ค่อยชอบธรรมชาติ <laughs> แต่ก็จะบอกว่าเวลาสวยธรรมชาติคือเราดูเด็กไง ดูเด็กมันก็ต้องเป็นตั้งแต่โครงหน้า
ค่ะ อืม
นะมิติผิวดูไม่แบนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้อายุยังไม่เยอะ
อืม
มันเลยยังไม่เห็นปัญหาหนักมาก
อืม
แต่วิธีของหมอส่วนใหญ่จะเน้นแบบป้องกันไว้ก่อน
อือฮึ
เหมือนที่บอกก็แบบว่าเขาเวลาเขายิ้มอ่ะเขาจะมีจีบแบบแรงนิดนึง
wrinkle นิดนึง
ใช่หรือแม้กระทั่งเลิกคิ้วเลิกหน้าผากก็จะแบบมีรอยย่นเพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยคิดว่าการฉีดโบนะคะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แค่เรื่องของการลดริ้วรอยนะไม่ได้แค่ลดริ้วรอยรอยย่นแต่เราจะไม่ได้ปรับตรงกรามสำหรับน้องโมวันนี้น้องโมเดี๋ยวเราจะมาปรับนี่เลยค่ะคอไหล่เพราะเขาใช้อาชีพนางแบบใช่ไหม
อันดับแรก ค่ะ อืม ค่ะ อืมอือฮึ ค่ะ อ่า ถูกต้อง
เราก็อยากจะแบบดูคอละหงดูเรียว
บางคนชอบคิดว่าหน้าสวยอย่างเดียวพอละ
เอ อ เออ
อันนี้ไม่จริงนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเวลาคอเราระหงเนี่ยคอเล็กเนี่ย
อ่ะ เออ
รวบผมใส่เกาะอกอ่ะ
เอ้ยสวยใช่
มันจะแบบระหงเดี๋ยว mark เลย mark เลย
มากเลย
สรุปคุณหมอ mark บอกทางหน้า
ทางหน้า
ป้ายหมดเลย
เอาให้แบบว่าพุ่งกว่านี้สวยกว่านี้เออ
ได้ค่ะ
นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็แบบว่าขอไปจัดการตามวิธีของหมอเดี๋ยวดีไซน์เทคนิคไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันในห้องเลย
ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้สำหรับการ lifting กรอบหน้าของโบแล้วก็โบโบกรุบกรุบกิบกิบนะคะ บอกเลยว่ารู้สึกกลับไปต้องสวยแน่นอนสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะแบบมาปรึกษาคุณหมอหรือว่าแบบอยู่บ้านแล้วคิดไปเองว่าแบบฉันต้องถึงเวลาโบโบแล้วหรือว่าฉันแบบยังสวยอยู่อย่าเพิ่งคิดไปเองนะคะ มาปรึกษาแพทย์ดีที่สุดนะคะ ใกล้สาขาไหนไปที่นั่นค่ะ คุณหมอของที่ romrawin นะคะ ตอบโจทย์ทุกอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ